สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครูจ๋า
โอเคค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ วันศุกร์วันนี้คุณครูก็เลยจะพาเด็กๆมาเรียนแบบเบาๆกันนะคะ พามาประดิษฐ์ตุ๊กตานั่นเอง ชื่อตุ๊กตานะคะ ชื่อว่าตุ๊กตาล้มลุกเด้งดึ๋งนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ ไม่ใช่ตุ๊กตาปกติด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาล้มลุก ล้มแล้วก็ลุกได้แล้วเขาก็เด้งดึ๋งด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกก็คือ ลูกปิงปองนั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณครูจะทำการผ่าครึ่งลูกปิงปองเอาไว้ ต่อไปเป็นกระดาษสีนะคะ แต่คุณครูใช้เป็นกระดาษสีขาวเพราะว่าจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันตกแต่งตุ๊กตาของตนเองให้น่ารักสวยงามนะคะ ต่อไปเป็นกรรไกรเด็กๆจะต้องใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังนะคะ
ดินน้ำมันดินน้ำมัน
ดินน้ำมันนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือเทปใสนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูจะให้ดูตุ๊กตาของคุณครูก่อนนะคะ เป็นแบบนี้หน้าตา เวลาคุณครูเล่นนะคะ ก็คือผลักเขาก็จะล้มไปแล้วเขาก็จะเป็นไงคะเขาไม่ล้มเขาไม่ล้มเห็นไหมคะ
มันลอย
มันลอยนั่นเองนะคะ
คุณครูทำทำไม
คุณครูทำทำไมเหรอคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าคุณครูทำทำไมนะคะอ่ะคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำก่อนที่เราจะเริ่มทำกัน ให้เด็กๆยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะ ยกขาหนึ่งข้างแล้วกางมือออกค่ะ ยืนยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองล้มเด็กๆพยายามหาจุดศูนย์ถ่วงของตัวเองให้เจอนะคะว่าทำยังไงให้เรายืนไม่ล้ม คุณครูใช้มือช่วยในการพยุงตัวนะคะ เราจะทำให้เรายืนง่ายขึ้น โอเค โอเคค่ะเด็กๆนั่งลงได้ค่ะ การที่เด็กๆได้ยืนกางมือเมื่อกี้นะคะ ก็คือวิธีการเดียวกับตุ๊กตาล้มลุกอันนี้นั่นเอง เพราะว่าเราจะใช้จุดศูนย์ถ่วงนะคะ ทุกสิ่งบนโลกมีจุดศูนย์ถ่วงของตนเอง เวลาเรายืนเรายืนได้ด้วยสองขาใช่ไหมคะ จุดศูนย์ถ่วงของเราอยู่ตรงไหนรู้ไหม อยู่ที่ตรงกลางเท้านั่นเองทำให้เรายืนขึ้นได้ ค่ะ ตุ๊กตาก็เหมือนกัน เราใส่ดินน้ำมันเข้าไปก็จะเกิดจุดศูนย์ถ่วงแล้วทำให้ตุ๊กตาล้มลุกเด้งดึ๋งได้นั่นเองนะคะ สำหรับวิธีการทำตุ๊กตาเด็กๆอยากรู้หรือยังคะ
อยากรู้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งซี่ จากนั้น ใส่ดินน้ำมันลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ใส่ดินน้ำมันลงไปให้เต็ม ทีนี้จากลูกปิงปองที่ไม่สามารถตั้งได้ ใส่ดินน้ำมันลงไปอย่างที่คุณครูบอก ดินน้ำมันทำให้ลูกปิงปองหรือตุ๊กตาของเราเกิดจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักนั่นเองค่ะ จะทำให้เขาเนี่ยล้มไปแล้วก็สามารถลุกขึ้นมาตั้งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวิธีการที่ 2 ก็คือให้เด็กๆตกแต่งกระดาษของเด็กๆนะคะ ให้น่ารักสวยงามนะคะ แล้วจากนั้นก็นำมาประกอบกันเป็นด้านท้ายของตุ๊กตาแล้วก็ด้านหัวของตุ๊กตาแบบนี้ วิธีการนี้นะคะ ให้เด็กๆใช้เทปใสติด แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถติดได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปช่วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
วาดดินสอหรือว่าสี
วาดสีไปเลยครับ
เอาเป็นสี เอ๊ะเนี่ย แดงแล้วกัน วาดสีเขียวนะ เอามาฟาด คุณเนี่ย เอาตัวอะไรก็ได้นะ
อีคิวเอาดินน้ำมันยัดใส่อันนี้เลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ยัดใส่ เอาให้เต็มนะคะ เต็มหรือยังคะ ยังเอาไปเพิ่มอีก โอเค เต็มหรือยังคะ มีที่ว่างตรงไหนไหม ตรงนี้ค่ะ นี่จากนั้นเราจะเอาอันนี้ที่เด็กๆระบายสีแล้วนะคะม้วนติดถ้าเด็กๆติดไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะช่วยนะ ขอบคุณครับ เอาอีกครับ เป็นไงครับ มันเด้งดึ๋งใช่ไหม ตุ๊กตาของเรามันเด้งดึ๋งแบบนี้นั่นเอง โอเคค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะที่ตุ๊กตาสามารถล้มลุกเด้งดึ๋งได้นะคะเพราะว่าลูกปิงปองเนี่ยเราใส่ดินน้ำมันเข้าไปให้เกิดเป็นจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะคะ ตุ๊กตาของเราก็เลยจะล้มลุกเด้งดึ๋งแบบนี้หลักการนี้นะคะเขาใช้กับการสร้างตึกอาคารบ้านเรือนด้วยนะคะเด็กๆตึกที่ข้างบนอาจจะใหญ่ข้างล่างอาจจะเล็กนะคะตึกไม่ถล่มเพราะว่าเขาทำจุดศูนย์ถ่วงได้ดีนั่นเองนะคะก่อนจบกิจกรรมนะคะ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆใบงานบันทึกผลนะคะกิจกรรมการทดลองตุ๊กตาล้มลุกเด้งดึ๋งนะคะวันนี้ให้เด็กๆบันทึกสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ไปนะคะค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ